สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ตลาดโต้รุ่งนะครับหรือว่า ตลาดสถานีรถไฟจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะครับตลาดโต้รุ่งแห่งนี้ อยู่ข้างๆนะครับหรือว่าอยู่ด้านหลัง หรือด้านหน้าผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าตรงไหนด้านหน้าด้านหลังสถานีรถไฟศรีสะเกษเอาเป็นว่า โน่นแหละครับสถานีรถไฟศรีสะเกษก็อยู่ทางด้านโน้นนะครับ ตลาดโต้รุ่งศรีสะเกษครับหรือว่าตลาดสถานีรถไฟศรีสะเกษมี อาหารการกินนะครับเยอะมากนะครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านเดินชมกันแล้วกันนะครับว่ามีอะไร ที่น่ากินบ้างนะครับในตลาดโต้รุ่งแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับไปกันเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นเมนูหอยนะครับ ฝั่งทางด้านนี้ก็เป็นปลาย่างครับมากมายหลากหลายชนิดเลยครับ อาหารการกินเยอะจริงๆครับตลาดโต้รุ่งเมืองศรีสะเกษนะครับ โน่นแหละครับสถานีรถไฟคุณผู้ชมจะมองเห็นรางรถไฟนะครับตรงโน้นนะครับ อยู่ ใกล้ๆกับสถานีรถไฟศรีสะเกษเลยครับตลาดแห่งนี้ เป็นตลาด ที่ขายอาหารการกินในช่วงเย็นๆนะครับ ซูชิก็มีนะครับ เป็นตลาดที่สามารถซื้อแล้วก็นั่งรับประทานอาหารได้นะครับมีโต๊ะนะครับให้นั่งนะครับมีโต๊ะให้นั่งรับประทานอาหารนะครับ อันนี้ก็เป็นแกงถุงนะครับคุณผู้ชม ซึ่งน่าสนใจทีเดียวครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ ปลาทูน่ากินทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ อันนี้หอยครับตัวใหญ่ทีเดียวครับหอยยังครับนี่ครับ หอยแครงใต้บอกทำไมมันตัวใหญ่จัง แล้วตัวเนี้ย อ๋อแต่คนละไซส์กันแค่นั้นเองใช่ไหม น่ากินทีเดียวครับคุณผู้ชมครับ หอยแครงใต้นะครับ ไปชมกันต่อเลยครับคุณผู้ชมครับ ส่วนมากจะเป็นอาหารการกินแบบทางอีสานนะครับคุณผู้ชมครับแต่ก็มีอาหารมากมายหลากหลายชนิดจริงๆครับ ปลา สลิดตัวใหญ่ทีเดียวครับ อาหารการกินน่ากินมากคุณผู้ชมครับ ปลาทูทอดพร้อมบริการเลยครับ ทอดให้เลยครับนี่ครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านเดินชมกันต่อครับ อาหารการกินเยอะทีเดียวครับนี่เป็นพวกน้ำพริกแล้วก็ผักลวกนะครับคุณผู้ชม มีน้ำพริกมีผักลวกครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินมาชมฝั่งทางด้านนี้นะครับว่ามีอะไรขาย มีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมจะพา ทุกท่านนะครับมาดูกันฝั่งทางด้านนี้นะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชม อันนี้เป็นหมูนะครับหัวหมูพะโล้ ซูชิก็มีครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูกันฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมเดิน มาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะครับ ก็ผมใช้ไม้เซลฟี่ถือนะครับไม่มีไม้กันสั่นนะครับก็จะอาจจะสั่นๆบ้างนะครับคุณผู้ชม มีผลไม้รากไม้ขายหลายชนิดทีเดียว ร้านข้างหน้าถ้าจะขายดีมากครับคุณผู้ชม ดูมีคนมุงกันเต็มทีเดียวนะครับ นี่ ร้านข้าวแกงร้านนี้นะครับคนมุง เยอะเลยครับคุณผู้ชมครับ โอ้ขาหมูน่ากินครับคุณผู้ชมครับนี่ครับน่ากินมากครับขาหมู น่ากินมากครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับข้าวแกงตรงนี้ก็ คนเยอะเหมือนกันครับคุณผู้ชม
ต้มยำรวมมิตรน้ำข้นน้ำใสพี่
โอ้ลำไยครับตรงนี้ ก็สรุปว่า มีของขายเยอะมากครับคุณผู้ชมครับที่ตลาดแห่งนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการรีวิวนะครับจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ